สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Enya ทรานอคูสติก ตัวนี้หน่อยนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้จะมี 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรุ่น เครื่องอยู่ข้างหลัง ก็จะมีเป็น EA EA ก็จะใหญ่กว่า ตัวนี้ก็จะเป็น 40 นิ้วนะครับ ตัวด้านนี้ส่วนตัว EM เนี่ยก็จะเล็กกว่าเป็น เป็น 36 นิ้ว นะครับ เรื่องรายละเอียดเนี่ยก็คงเหมือนกันทั้งสเปคไม้หรือหลายอย่าง ไม้หน้าเป็น top solid นะครับ ระบบทางอะคูสติก นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ด้านในกระบอกอะคูสติก ก็คือด้านในจะมีลำโพงเล็กๆอยู่ 1 อันอยู่ในนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง มันไม่ได้ดังสนั่นแบบชนิดที่ว่า บางคนเข้าใจนะครับ มันดังแค่ พอเป็นฉ่ำๆฟังให้ดีนะครับ นี่ผมเปิดเอฟเฟกต์ด้วยเพื่อให้เห็นชัดเจนว่ามันมีลำโพงอยู่ด้านใน ก็คือ เวลาเราเล่นไปเนี่ยเราก็ปรับเอาแล้วครับ เราต้องการ มากน้อยแค่ไหนของ reverb ของ delay ของคอรัสอะไรเนี่ยเราก็ปรับเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจะเล่นแล้วออกฉ่ำๆมีลักษณะของมีเอฟเฟกต์อยู่ในตัว มีลำโพงอยู่ในตัว เห็นไหม ก็คือประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราเสียบแอมป์ต้องลดเอฟเฟกต์เยอะหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดังสนั่น เอฟเฟกต์มันจะออกมามาก เนี่ยนะ พอเราเสียบตู้แอมป์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะดังเยอะนะครับเหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับเวลาที่เราไปเล่นสดหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเราสามารถควบคุมเอฟเฟกต์ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ยมักจะอยู่ที่ mix กีตาร์โปร่งส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีเอฟเฟกต์ในตัวอยู่แล้ว ก็คือนอกจากเราจะมีเอฟเฟกต์นอกที่พื้นที่ว่าไว้เหยียบเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้ก็อยู่ที่มือเลย ถ้าเกิดเราไปเล่นเนี่ยมันก็สะดวก ในการคุมของเราเอง นะเราต้องการเป็นคอรัส มันก็ได้ ประมาณนี้นะครับ จะเปิด delay เยอะๆก็ได้ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราชอบ delay สักนิด เยอะไปละ นะ นะก็แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้มีกระเป๋าแถมสายแจ็คสคาโป้นะครับสายสะพายแถมให้ครบเลยกระเป๋าเป็น soft case ด้วยนะครับ สนใจเข้ามาลองเสียงได้ที่ร้าน โอซี มิวสิค นะครับ ทุกสาขาทั้งจันทบุรีและภูเก็ตนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ